สวัสดีครับ เพจพ่อบ้าน Scrambler ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ลุงเรืองนะครับ เปลี่ยนชุด Final Drive ยกเซตใหม่หมดเลยครับ รวมถึงลูกปืนล้อหลังน่าจะเห็นคลิปกันไปแล้ว นี่ยังยังไม่ได้ประกอบกันดีดคืน ก็อันนี้เป็นที่ต่อโซ่ครับ สีลอกนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส ความตึงโซ่ก็กำลังดีนี่ยังไม่ได้ลงจระบีจับได้ยังไม่มันครับเนี่ยที่อยากจะอวดก็คือ อย่างถ้าดูคลิปวันก่อนที่พ่อบ้านมาขยับโซ่รถตัวเองจะได้ยินกอกแกกกอกแกกนี่คราวนี้โซ่แน่นฟิตเปี้ยนะครับ เนี่ยพอมันแน่นอย่างนี้แล้วการขี่มันก็จะกระฉับกระเฉงกว่าเดิม สเตอร์หน้าก็เปลี่ยนปินล็อกใหม่ เนี่ยเอานิ้วผลักไม่ขยับเลยเพราะว่า ผมใส่น้ำยาล็อกเพลาที่เต็มเกลียวเลย <laughs> เพราะว่าจริงๆสเตอร์ไอไอตัวเพลาตัวนี้ของผมมันเริ่มสึกละ ใส่เข้าไปนี่ถ้าไม่ใส่น้ำยามันจะหลวมคอแขกคอแขกนะครับ แล้วมันจะดิ้นจนจนมันอาจจะมีโอกาสสึกหรอจนสเตอร์มันทะลุเข้าไปได้ ก็นี่ใส่น้ำยาล็อกเพลาไม่ไม่ขยับแล้ว แต่เดี๋ยวเอ่อรอสักพักกับ ตอนนี้กำลัง develop part ชิ้นใหม่เพื่อใช้ป้องกันอุบัติเหตุเกี่ยวกับการที่สเตอร์หน้ากับปิ้นมันเอากันไม่อยู่แล้วแล้วมันปลิวเข้าไปข้างใน เพราะว่าถ้ามันหลุดเข้าไปข้างในมันอันตรายมาก รถก็จะวิ่งไม่ได้สวิงอาร์มก็ตรงนี้ก็จะโดนขูดนะครับ อดใจรอกันนิดหนึ่ง ก็โอเค เดี๋ยวประกอบเสร็จ ก็เรียบร้อย ก็จะเหลือลูกปืนล้อหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ผมโมเอาบังโคลนเอาไว้ใต้คอไอตัวยกแผงคอตัวเก่าก็เลยจะใช้ไม่ได้ แต่ตอนนี้รอยกหน้ามาส่งอยู่ ถ้ายกหน้ามาส่งก็ยกขึ้นถอดเปลี่ยนแป๊บเดียวครับ ทำไม่นานแต่แต่ล้อหลังทำค่อนข้างนานเพราะว่าทำหลายชิ้นส่วนนะวันนี้ อุปกรณ์ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแหมเสียงของมันใหม่อะนะ ของใหม่แต่รถเก่ารถโคตรเก่าเลย โอเคขอบคุณครับ